สวัสดีครับเล่นอะไรอยู่ครับวันนี้
รถนะ
เล่นรถดำชนไหนเป็นยังไงครับ ไหนเล่นให้ดูซิรถดำชนเป็นยังไง นี่คือรถดำที่ยังเหลือรอดอยู่ยังมีสี่ล้อวิ่งได้ <laughs> เริ่มจะไม่สมบูรณ์แล้วครับรถดำของเราใช้งานหนักจริงๆผู้ขับคือแทนคุณ ทำไมมันขึ้นไปขี่กันอย่างนั้นนะครับ มันจะขี่ได้เหรอครับ มันจะขี่ได้เหรอครับแทนคุณ เอาไปขึ้นทำไมลูกเดี๋ยวดินขึ้นไปนะ ไหนวันนี้จะเล่นอะไรครับ อ๋อถอยไปถอยแบบนั้นเหรอ วันนี้จะเจอระหว่างศึก รถดำยอดนิยมกับรถดำเล็กรุ่นจิ๋วครับโอ้โหใครจะแรงกว่ากันถอยหลังชนกันโอ้โหโอ้ รถดำยอดนิยมแพ้ไปแล้ว ต่อไปครับคู่ต่อไป จะเป็นตัวไหนครับ คู่ต่อไปก็จะคือนี่คือรถนี่ชื่ออะไรครับ
ลิเก
รถลิเกครับจะมาเจอกับรถดำยอดนิยมครับดันกันไป ดันกันไปดันกันมาครับโอ้คู่นี้ยังไม่ออกครับโอ้โหติดมีกระบะติดโอ้โหลิเกแพ้ไปแล้ว ยอดนิยมเป็นฝ่ายชนะเข้ารอบไป ต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนครับ โอ้คันนี้เป็นพ่วงครับ ทำยังไงครับเนี่ยเอาด้านพ่วงหรือว่าเอาหัวครับ เอาหัวนะ เอาพ่วงไว้ข้างๆเอาพ่วงไว้ข้างๆลูก เอาพ่วงชนเหรอ โอ้แรงมากคันนี้ต่อครับโอ้โหใช้พ่วงชนครับโอ้โหแรงมาเหลือๆเรายอดนิยมกระเด็นไปนู่นเลย โอ้ต่อไปจะเป็นรถอะไรครับเนี่ย หน้ายาว หรือว่าอะไรครับ
รถอะไร
รถอะไร
เทอร์โบ
รถเทอร์โบ รถเทอร์โบกับพ่วงครับโอ้โหมาดูกันครับโอ้โหดันกันไปดันกันมาครับ ไปยังไปยังโอ้โหรถพ่วงแพ้ครับโอ้โหดูจากล้อครับโอ้โหเทอร์โบชนะเรือๆครับล้อของพ่วงเล็กนิดเดียวครับมาดูล้อของเทอร์โบครับโอ้โหล้อแบบนี้มันเกาะดินมากนะครับ มันเกาะดินดีครับอันนี้นี่บังโคลนหลุดไปแล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับกลายเป็นไฟท้ายสีดำไปเลย โอ้รถคันนี้จะเห็นว่ามีกระดาษแปะอยู่นี่คือสติกเกอร์เจ้าของนะครับแต่ว่ามันลอกไปหมดแล้วข้างในก็มีครับนี่ นี่ก็มีรูปแต่ว่าลอกไปหมดแล้วคันนี้คันแรงต่อไปอะไรกับอะไรเจอกันครับแทนคุณ คันไหนยังไม่ได้เจอกันอู้มิชลิน3ตัวครับคันนี้คันรถดำจิ๋วครับ รถดำจิ๋วไปเจอกับเทอร์โบครับโอ้ดันกันไปสูสีมากครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารถดำจิ๋วจะสู้ได้ครับ ดันกันไปดันกันมาโอ้ยังไม่ยอมยังไม่ยอมจิ๋วยังไม่ยอมยัง รถดำจิ๋วยังไม่ยอมโอ้โหเสียงมาเต็มครับ <laughs> เสียงมาเต็มโอ้ยเทอร์โบแพ้ไปแล้วโอ้รถดำจิ๋วชนะครับเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย แทนคุณเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
มันมีท่อสามอัน
โอ้โหมีท่อสายอันโอ้โหมันแรงมากเลยครับไหนเราดูสิ ทำไมมันถึงชนะได้เนี่ยคันจิ๋วคันเนี้ยโอ้โหเพราะมันมีมิชลินหรือเปล่าเนี่ยมิชลินขาหักแล้ว
นี่ก็ลืม
พอมีมิชลินหรือเปล่าไหนเอามาเทียบกันดูสิหันหลังชนกัน อยู่ทางนู้นครับแทนคุณอยู่ทางนู้นแทนคุณอยู่ทางนู้นครับอยู่ทางนี้หันมาทางนี้โอเค โอ้รถดำจิ๋วทำไมมันถึงแรงอย่างนี้ครับ โอ้โห เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมคันไหนยังไม่ได้เจอกันครับ เฮ้ยคันนี้คันลิเกกับเทอร์โบโอ้สูสีนะสูสี ดูดิ มันเกือบจะเท่ากันเลยอะล้ออะ สูสีครับเป็นไปได้โอ้โหไม่ยอมครับ ลิเกไม่ยอมเทอร์โบก็ไม่ยอมครับดันกันไปดันกันมาอยู่ตรงกลางครับทำยังไงนี่ต้องตบอะไรครับตบเกียร์ เปิดในตัดครับโอ้ยดัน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 ไปเลยดันโอ้ยไม่น่าเชื่อครับลิเกชนะครับโอ้ย ตายแล้วเทอร์โบพลิกคว่ำเลยครับ เนี่ยครับอันตรายครับอันตรายมาก เทอร์โบแรงมากครับ โอเค เราก็ได้ฝ่ายชนะไปแล้วก็คือลิเกใช่ไหมครับแทนคุณลิเกชนะใช่ไหมครับ โอเค จบแล้วครับเอาปิดคลิปก่อนลูก
เรายังไม่ได้นี่คู่กับนี้เลย
อันไหนกับอันไหนยังไม่ได้เจอกันโอ้โห อันนี้คู่สุดท้ายนะ คู่สุดท้ายระหว่างอะไรเนี่ย คู่สุดท้ายระหว่างรถพ่วงกับรถดำจิ๋วครับโอ้รถดำจิ๋วไม่ยอมรถดำจิ๋วสู้ครับแต่ว่ารถพ่วงก็ไม่ยอมเหมือนกันครับโอ้โหนี่ต่อให้ครับโอ้โหดันกันไปดันกันมาอย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ารถดำพ่วงแพ้แทนคุณ ทำไมมันแรงจังเลยเนี่ยรถดำจิ๋วอะ มาแล้วมาถึงนี่เลย พอแล้วพอแล้ว โอ้ใครชนะครับ
สีเหลือง
สีเหลืองชนะ โอเค เอาปิดคลิปครับปิดคลิปก่อน
อะไร
ปิดคลิปครับ
สำหรับที่นี่แล้วก็
อยู่เฉยๆนิ่งๆครับเอาใหม่ครับอยู่เฉยๆนิ่งๆมองกล้องมอง
สำหรับที่นี่แล้วก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจจากน้องติ๊กเด็กกันบ๊ายบาย